สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยพริกกันนะครับ หลังจากที่วันก่อนนะครับ ผมก็ได้ตัดยอดพริกไปแล้วนะครับ และก็ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับ แต่วันนี้ ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เนี่ยนะครับ ผมใช้สูตร สิบห้า สิบห้า และก็ สิบห้า นะครับ ใส่ในช่วงเช้า ใส่หลุมละประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ยนะครับ กะเอานะครับประมาณหลุมละ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ในช่วงเช้าใส่เพื่อ กระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับของพริก ให้ลำต้นและก็กิ่ง แตกออกนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ กิ่งแขนงก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนผมก็ได้ฉีดฮอร์โมนพ่นทางใบนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกิ่งมีแขนงแตกออกมานะครับ เช้านี้ผมก็เลยใส่ปุ๋ยเม็ดเพิ่มนะครับ เป็นปุ๋ยทั้งดินนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่หลุมละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้สูตร สิบห้า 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 นะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนะครับ เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ปุ๋ย ฮอร์โมนเกล็ดเขียวนะครับ เมื่อวานผมก็ลืมลงนะครับ เป็นปุ๋ยฮอร์โมนเกล็ดเขียวนะครับ ปุ๋ยทางดิน ก็หาซื้อได้ตามร้าน เคมีเกษตรทั่วไปนะครับ วิธีใส่ก็ หลุมหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จะใส่ปุ๋ยเม็ด แบบนี้แล้วก็ ใส่ ปุ๋ยฮอร์โมนเกล็ดเขียว พร้อมกันเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่เยอะนะครับ ประมาณสองงานนะครับ ผมก็ ไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับ แต่จะใช้ สายยางรถนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเพื่อนๆ ที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเราก็เดินระบบน้ำได้นะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ นี่ผมปลูกเป็นแถวคู่นะครับหลุมละ สองต้นนะครับปลูกแถวคู่ ความกว้างของหลุมก็ ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเซนนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมปลูกนี้ก็เป็นพันธุ์เพชรดำนะครับ ส่วนความห่างระหว่างร่องก็ ประมาณหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ที่ผมเว้นระยะห่างร่อง กว้างก็เพื่อว่าเราทำงานสะดวกขึ้นนะครับ เวลาให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆเราก็จะเดินสะดวก เก็บพริกก็สะดวกด้วยนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หลุมละ หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ สามสี่วันใส่ครั้งนะครับ ใส่น้อยๆแต่ว่าใส่บ่อยๆนะครับ สามสี่วันใส่ครั้งหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ